ชาที่ดีควรมาจากไหน ชาคุณภาพที่มาจากดอยวาวี ใบชาจากต้นชาโบราณที่มีอายุกว่า สามร้อยถึง หนึ่งพัน ปี ด้วยการดูแลแบบ Organic จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บเกี่ยวด้วยคนพื้นที่ที่เข้าใจชา หรือชาที่ดีควรให้ความสบายใจ ความสบายใจที่เกิดจากกระบวนการผลิต ตั้งแต่อบ นวด หมัก ตาก จนไปถึงการเก็บ เพื่อทำให้รสชามีรสชาติที่ดีที่สุด หรือชาที่ดี คือชาที่ส่งเสริมชุมชนให้มีอาชีพ รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการดื่มชาคุณภาพปลอดภัย ทั้งหมดนี้อยู่ในชากิโมโน